สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์ง่ายๆ ที่สามารถทำเองได้ที่บ้านกันนะคะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองเทียนไขดูดน้ำ มีอุปกรณ์อะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ นำน้ำเปล่ามาผสมกับสีผสมอาหารสีอะไรก็ได้ เพื่อให้เห็นปฏิกิริยาได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จุดเทียนและนำเทียนตั้งบริเวณตรงกลางถาดค่ะ จากนั้นนำน้ำที่เตรียมไว้เทไปบริเวณก้นถาดค่ะ แล้วนำแก้วครอบลงไปบริเวณกึ่งกลางเทียนค่ะ จากนั้นสังเกตปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น จะเห็นได้ว่าหลังจากที่เทียนดับ น้ำบริเวณข้างนอกจะถูกดูดเข้าไปอยู่ภายในแก้ว
รู้กันไหมคะว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ เราไปฟังคำอธิบายกันเลย
เพราะว่าอากาศภายในแก้วใช้สำหรับการติดไฟ อากาศจึงลดลง แรงดันอากาศลดลง ทำให้แรงดันอากาศภายในแก้วมีน้อยกว่านอกแก้ว ความดันอากาศภายนอกจึงดันน้ำเข้าไปในแก้ว
ขอบคุณค่ะ